โอเคนะครับผมก็ขอกราบ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ ดู อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับเห็นไหมครับโอเค ถ้าเห็นแล้วนะครับผมก็ เซิร์ฟเวอร์นี้มันเซิร์ฟเปิดมาในระยะหนึ่งนะครับผมก็คนเล่น เยอะพอสมควรนะครับ ตอนแรกมันประมาณ10คนได้นะครับตอนนี้เหลือ3แล้วนะครับ ประมาณดึกๆครับคนจะเข้าเยอะผมได้เข้ามาเล่นสักพักใหญ่แล้วนะครับ โอเคนะครับดูเซตครับประมาณนี้นะครับ <laughs> ให้ดูแกหัว อันนี้คือ remap นะครับกดเลยครับกดเลยครับ remap อันนี้ น่าจะเป็นแนวก่อเหล็กนะครับผมว่าผมเดาไม่ผิดนะ คอฟฟี่กดรับเลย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 ครับรับแล้ว โอเค รับแล้วครับตรงนี้จะเป็น CH นั่นเองครับ ต้องใช้เงินนั่นเองนะผมก็ แต่วันนี้ผมไม่มีเงินสักบาทนะครับก็ไปฟาร์มนะครับ งั้นเดี๋ยวผมไปฟาร์มให้ดูดีกว่าครับฟาร์มบอสโอเคฟาร์มบอสเข้ามาเลย น่ะไม่มีเลือดให้อะดิผม อาจตายได้นะครับ รู้เรื่อง โอเคนะผมก็ ฟาร์มบอสนั่นเองนะผมถ้าผมไปฟาร์มผมตายแน่นอนนะครับเพราะไม่มีเลือด ผมลืมซื้อไปนั่นเองนะครับอ๋อใช้เงินเหรอ โหเงินหายากนะครับเซิร์ฟนี้ ถือว่าใช้ยากพอสมควรเลยนี่ ไม่มีกล่องซะด้วยทำไงดีครับต่อไปผมก็จะไปดู map CH แล้วกันนะ อย่าเพิ่งมาคอมเมนต์เลยกันตอนนี้ ผมจะได้พาไล่ตามดู กล่องเนี้ยครับผมไปดูกล่องเขาบ้าวะเนี่ย อันนี้เป็นแบบ CH EST เนี่ยผมคือกล่องเก็บของนี่ครับ ห้องเก็บของนี่ครับ ให้เราทับCHEST แล้วก็ LOCK แล้วก็กดที่กล่องนั่นเองครับ โอเคนะผมก็เดี๋ยวผมกลับ spawn นึง กลับ spawn ก่อนละกัน กลับมาแล้ว ก็ต้องรอแป๊บนึงอะนะ ทุกคนต้องรอนะครับ แต่เครื่องผมมันเป็นเครื่อง lag อยู่แล้วนะครับผมก็ผมใช้ Samsung J6 นั่นเองนะครับ มัน lag อยู่นะก็ขออภัยนะอันนี้อะไรเนี่ย นี่เป็นโปรโมชั่นต่างๆ <laughs> หยอกหยอกครับผมหยอกครับ เรามาไล่ตามดูทีละอย่างเลยครับถ้าใครเห็นผมแบบมองทะลุอะไรประมาณนี้ก็ คืออันนี้นะครับผมเป็น มอสนั่นเองนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมสอนนะครับ คอมเมนต์มาเลยนะครับผมเดี๋ยวผมสอนให้ โอเค ตอนนี้ไปฟาร์มดูให้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะเลือดเยอะแล้ว นี่เรายืนฟาร์มตรงนี้ก็ได้นะไม่ต้องแบบ เฮ้ยมันกระโดดขึ้นได้ โอ้ยอย่ามาตีผมดิผมไม่เอานะ ผมตายชัวร์ไหมเนี่ย ยังไงผมได้ละ ผมไปเอา นี่ครับผมเดี๋ยวผมสุ่มให้ดูนะครับก่อนที่จะตายนั่นเองครับเป็นปุ๊บ โอเคโหได้เกลือสุดยอด ได้เกลือนะพี่น้องประชาชน วิอะไรโกรธอะไรเนี่ย เนี่ยผมได้เกเอ้ยได้เกลืออ๋อสุ่มเงิน หรือยังไงครับสุ่มอะไรครับปะเกะ อ๋อ โอ้ นี่มันจะเป็นประมาณนี้นี่ครับก็เดี๋ยวผมสุ่มให้ดู ฆ่าบอสให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ อีกสักตัวไปครับถือว่าไม่เสียหายเลยนะครับ นี่ปั๊มโอเค โอเคได้อุ้ยได้3กล่อง โอ้โหได้เกลือทุกอันโอ้โหเกิน โหร้อนครับช่วงนี้ประเทศไทยเจริญ <laughs> ดูนี่ครับผมได้เกลืออีกแล้วขอแบบอะไรสักปืนหนึ่งอะไรประมาณนี้ อุ้ยได้2อัน ปั๊บปั๊บโอ้โหได้เกลือไปไปกลับโอเคนะผมก็ อะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ของ โจอะไรตัวแซ่นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็ ประมาณนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์กับเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยผมก็ถ้าใครอยากเข้ามาเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปไม่ใช่ทิ้ง port นะครับไว้ใต้คลิป นั่นเองเนี่ยเข้ามาเลย
Bring back the summer.